เฮ้ยทุกคนใจกลางสยามนะคะ มีร้านข้าวเริ่มต้นแค่ 29 บาทจริงยังไม่พอนะคะ
ดี
ในร้านเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะทุกคนแค่เริ่มต้น 39 บาทเท่านั้นคืองงมากคุ้มเกิน แล้ว location ร้านนี้ดีมากอยู่ในสยามสแควร์ซอย 10 ค่ะทุกคนมีชื่อร้านว่าข้าวแกงแอนด์ปลาทูเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวปอกปอกต้มยำนั่นเอง
เกต
คือร้านนี้นะคะ คือครบทั้งข้าวทั้งเส้นในตึกเดียวกันเลยค่ะทุกคนเป็นความอร่อยแบบสไตล์บ้านๆที่เราคิดถึงมากบรรยากาศคือ
มาก
feel แบบเป็นกันเองมากทุกคนแล้วราคาก็คือเข้าถึงได้ด้วยของกินออกแล้วค่ะทุกคนอลังการมากคือจอยอยากกินไปหมดเลยอะราคาดีแบบนี้ก็ต้องจัดมาให้หมดรีวิวทุกเมนูเลยอะทุกคนแต่เวลาไม่พอนะคะฝั่งก๋วยเตี๋ยวจะขอยก
ของ อยาก
number one ให้กับเส้นเล็กกระดูกอ่อนต้มยำเขาต้มกระดูกหมูมาเปื่อยดีมากทุกคนแล้วต้มยำเขารสจัดจ้านเลยคือดีได้ feel ป๊อกๆของก๋วยเตี๋ยวรถเข็นปากซอยมากทุกคนหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำนะคะ
และอีก
ก็คือเมนูจิ้มแซ่บนั่นเองคือมันอร่อยจริงอะทุกคนยิ่งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนะคะ
จ้า
แบบเฮ้ยมันเข้ากันได้ไงอะมัน feel แบบเปรี้ยวๆนัวๆแล้วผลลัพธ์คือกลมกล่อมมากอร่อยสุดๆอยากให้ลอง
ส่วนฝั่งข้าวแกงนะคะ คือทำถึงทุกเมนูเลยชอบมาก
หลังจากนั้นนะคะดิฉันก็กินฉ่ำกินอร่อยเลยค่ะทุกคนคือเมนูเขานะคะ จะมีรสชาติเข้มข้นจัดจ้านตามแบบฉบับร้านข้าวแกงเลย feel แบบกินข้าวสวยร้อนๆกับเมนูที่ต้มผัดแกงทอดอะไรเงี้ยทุกคนมีให้เลือกเยอะมากในราคาเริ่มต้นแค่ 29 บาทแล้วจอยก็ปิดจบด้วยของหวานค่ะทุกคนแล้วคือร้านเนี้ยครบจริงนะทั้งข้าวทั้งเส้นทั้งขนมปังเกิน
บาทอะ
มาลองกันได้ค่ะทุกคนอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 10 เองจ้า